เปิดอะเซทิลีนนะครับ ตรงนี้ก่อน เปิด1/4ถึง1/2รอบนะกดแบบนี้นะครับ แล้วก็กระแทกไปข้างหลัง1/4ถึง1/2รอบก็ประมาณนี้ ให้เลย 90 ประมาณหน่อยนะครับ pressure gauge ตรงนี้ก็ขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า แรงดันในถังหรือปริมาณแก๊สในถังอ่ะมีเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับ อันนี้ก็คือยังไม่ขึ้น ก็คือ เราต้องมาเคาะทำการเคาะ แล้วก็บิดบิดไปเงี้ย เปิดไปเหมือนเดิมครับ5ถึง6ปอนด์5ถึง6ปอนด์ก็ประมาณนี้ เข้าใจไหมครับ PSI นะครับ PS เป็นปอนด์นะครับ ก็คือ PSI นะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเสร็จปุ๊บ เราโอเค แล้วก็อันที่สองก็คือมาเปิดนี้วาล์วต่อมานะครับ เปิดเท่าไหร่เปิดหมดเกลียว เหมือนเดิมครับดู เกจ pressure gauge ก็ขึ้นเขาเรียกว่าเกจวัดแรงดันสูงก็ขึ้นว่าปริมาณในถังแก๊สเนี่ยมีเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับ แล้วก็ไปใช้งานเหมือนเดิมครับ 25 ถึง 30 นะเราก็เหมือนเดิม เราก็บิด ขอไป ดูสีแดงนะครับ สเกลสีแดงนะครับ 25 30 ประมาณนี้ครับ เข้าใจไหมครับ โอเคนะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว แก๊สก็วิ่งไปปลายสายตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายสายเลยนะครับ โอเคครับอ้าวไปดูโอเคนะครับ ดังนั้นเราต่ออุปกรณ์ตรงนู้นเรียบร้อยแล้วในถังนะครับ จากหัวถังตรงนู้นนะที่ได้ปรับได้แต่งกันมา มีสาย ไฟตรงนี้ก็คือ เราก็หยิบสายไฟนี้ก็คือ ไปเสียบที่ปลั๊กไฟ เข้าใจไหมครับไปเสียบให้ครูหน่อยครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเสียบตรงนู้นแล้ว เครื่องยังไม่ทำงาน นะเครื่องทำงานก็คือต่อเมื่อเรามาควบคุมมา control มาเปิดสวิตช์ตรงอุปกรณ์ตรงนี้ เข้าใจไหมครับเอาเดี๋ยวช่วยกันดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็คือ ปุ่มเปิดสวิตช์เปิดปิด นะครับ เปิดปิด ปิด ถ้าเปิดก็คือเปิดอย่างนี้ อันนี้คือเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เรา ทำการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนว่า เราจะตัดชิ้นงานขนาดไหนแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้ก็คือ 13 มิล อันนี้ก็คือตัวเคลื่อนนะสไลด์ เข้าหาตัวออกนอกตัวได้ เพื่อที่เราจะรู้ว่าขนาดที่เราตัดเท่าไหร่ เข้าใจปะตรงนี้ ระยะจากปลายหัวทิปกับชิ้นงานก็